สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ flavor library ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับ และในวันนี้จะพาทุกคนมาทำอีกหนึ่งเมนู snack ที่จะทำกินเองก็ได้นะครับ หรือจะทำขายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองก็ดีนะครับ จากวัตถุดิบหายากสู่เมนูป๊อปคอร์นคาราเมลทรัฟเฟิลนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับกลิ่นที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือกลิ่น Classic Truffle นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่น Classic Truffle นี้นะครับจะให้โปรไฟล์กลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลที่ซับซ้อน นุ่มลึกหรือ Complex and Deep Profile นะครับด้วยลักษณะที่โดดเด่นของกลิ่นดินหรือ Earthy Note กลิ่นของเปลือกไม้หรือ Woody Note และกลิ่นของ Walnut หรือ Nutty Note ทำให้เข้ากับเมนูอาหารซุปและขนมต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ และในส่วนผสมจะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับในส่วนผสมนะครับจะมีเมล็ดข้าวโพดดิบหรืออเมริกันป๊อปคอร์น เนยจืด นมสดรสจืด น้ำตาลทราย น้ำมันพืช และน้ำเปล่าครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ Flavor Library กลิ่น Classic Truffle ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งหม้อด้วยน้ำมันนะครับ ใช้ไฟแรงเลยนะครับ จากนั้นใส่ เมล็ด ข้าวโพดของเราลงไปได้เลยครับ เริ่มแตกแบบนี้นะครับ ปิดฝาได้เลยครับ นะครับ เมื่อไม่มีเสียงป๊อปแล้วนะครับ ก็ถือเป็นอันใช้ได้แล้วยกออกจากเตาได้เลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของซอสกันครับ ในส่วนของตัวซอสนะครับ ตั้งหม้อด้วยไฟกลางนะครับ ใส่น้ำตาลลงไป เราจะตั้งน้ำตาลแบบนี้นะครับ ด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำตาลเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำตาลนะครับ ด้วยไฟกลางนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำตาลเนี่ยเกิดเป็น caramelize หรือเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ อย่าคนเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้ำตาลของเราเนี่ยจะตกผลึกได้นะครับ พอได้สีประมาณนี้นะครับ เบาไฟเหลือไฟอ่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคนเขานิดนึงนะครับ ให้ cool down นิดนึงนะครับ ใส่นมสดรสจืดลงไปเลยครับ ใช้ไฟอ่อนแบบนี้เคี่ยวนมกับน้ำตาลไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่นมกับน้ำตาลละลายเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ให้ปิดไฟนะครับ แล้วก็คนสักนิดนึงนะครับ ให้ตัวซอสเนี่ย cool down ลงนะครับ จากนั้นนะครับใส่เนยจืดลงไปนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับที่ให้ปิดไฟลงเนี่ย เวลาตอนที่เราใส่เนยลงไปแล้วนะครับ จะเนยเขาเนี่ยจะได้ไม่แตกมันนั่นเองนะครับ นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลย Flavor Library กลิ่น Classic Truffle นั่นเองนะครับ ใส่ลงไป เมื่อซอสได้แล้วนะครับ ใส่ป๊อปคอร์นที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ ไปครับ นะครับ เมื่อเข้ากันดีในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เทใส่ถาดอบนะครับ และนำไปอบไฟ 150 องศานาน 25 นาทีครับ และนี่ป๊อปคอร์นคาราเมลทรัฟเฟิลของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ รสชาติอร่อยมากๆครับ และที่สำคัญนะครับ ป๊อปคอร์นซอสคาราเมลกับกลิ่น Classic Truffle เนี่ยเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ Flavor Library ผู้นำกลิ่นทรัฟเฟิลคุณภาพในไทยนำมาให้คุณใช้ได้แล้วในวันนี้นะครับ และอย่าลืมเข้าไปเลือกกลิ่นที่คุณชอบได้ที่ www.flavorlibrary.net Line @flavorlibrary IG flavorlibrary_official ครับ นวัตกรรมใหม่ที่เชฟต้องใช้วางใจ Flavor Library ดีจริงๆ พี่อิงการันตีครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Flavor Library นะครับ สำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ